สบายดีไปซ้อนกุ้งเนาะมื้อนี้เนาะไปดีเออไปซ้อนกุงนาานนนก้งมีงยังแน่ถือไปเออมีหลายอยา่างเนาะหลายอย่างมีน้ำแยงี้ยไปไปบัดนี้ไปซ้ปปปนปอนกุ้งไปไปซ้อนกุ้งเด้อพี่น้องสิได้อยู่ ไปชนกุ่งนาอพี่นอ้องเออเบิง้งเบิ้งธรรมศาสตร์บานเฮาเนาะยามนานแรงมันก็นสิบประมาณนี้แหละ là đơn bản này đơ. ai, tục pha nhang, ai phật xích khí lót nè thang này thang này, này này, phi à, ơi, cầm năng bực mày nó nè, năng สิลงมันนี่แหละประมาณนี้เละพี่น้องลองสัมั่มันสับป,ปัสังพี่น้องครับ คอยยัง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 มายหกโมพี่อ๋อมาศาสตร์บานเฮาเนาะพี่น้องโอ้ทางนลเสีไปซนกุุงทางนเนาะพี่น้อง ได้บ้าน้อยเดียวเนาะได้กุ้งน้อยเดียวเนาะพี่น้องเนาะมือนี่คือสีเบิ้ลเลยไอ้ไอ้ได้ปลาอยู่บ่อหลุกได้กุ้งอยู่โอ้ได้ปลาช่องอันเนาะนี่น้องเนาะสิเอาสอนมาเมื่อกี้เนาะสีไายให้พี่น้องเบิ่งมันบ่มีคนไายเนาะพี่น้อง กับก้นกับก้นพี่น so ้องได้กุ้งมน้อยเดียวเป็นใดไอ้ไอซอนกุ no ้งเป็นใดลูกมูอนบเหมือนี่ฮะเออเป็นใดซอนกุ้งนะฮะอ่าจนกุ้งเอาบ่ได้จำโบเปิดหน้าแนย